วะรอกิมาอันฟุรจุลินดะคละอะลัยฮิรอมฎอน ช่างเป็นความตกต่ำเหลือเกินให้แก่ชายคนหนึ่งเมื่อรอมฎอนได้มาถึง วันซะละคอแล้วรอมฎอนก็จากไปกับละอายุฟะรอละฮูก่อนที่เขาจะถูกอภัยโทษให้ หมายความว่ารอมฎอนได้มาถึงเป็นเดือน เป็นเดือนแล้วแต่เขายังไม่ถูกอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลย แสดงว่าคนนั้นเนี่ยตกต่ำมากเลย ทั้งที่เดือนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งความดีงามเป็นเดือนการเตาบัตเป็นเดือนที่เขากำลังเข้าหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเดือนที่งดเว้นจากการทำความชั่วทั้งหลายแต่เขาผู้นั้นเป็นคนที่ยังไม่ได้ถูกอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเป็นคนบุเรมาก นะฮะเป็นคนที่ไม่เอาไหนเลย ตกต่ำมากเลย ขณะรอมฎอนนี่ยังไม่ถูกอภัยโทษแล้ว เดือนอื่นๆจะอภัยถูกอภัยโทษให้กันนั่นเลย นะ เดือนอื่นจะรับการอภัยโทษเลย ในเมื่อเดือนพิเศษเนี่ย ยังไม่ได้รับการอภัยโทษ ยังไม่ได้ถูกปลดปล่อยจากบาปเลย แล้วเดือนอื่นเนี่ยจะจะรอดเลย นะ ตกต่ำมากเลยดังนั้นเราก็อย่าเป็นคนที่ตกต่ำตามทัศนะของรอซูลุลลอฮ์ตามทัศนะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะรอมฎอนมานี่เต็มที่เลย นะอามันให้เต็มที่ตะบันให้เต็มที่ทำให้เต็มที่